สวัสดีค่ะคุณโจ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมโจนะฮะ ก็ได้เกิดผลลัพธ์ดีๆมากๆก็คือตัว Exo นะฮะ เมื่อก่อนจะมีปัญหาสิวนะครับ อักเสบเยอะนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ดีขึ้นอย่างมากครับ ดูหน้าสดใสมากขึ้นเยอะนะครับ มีสาวๆทักอยู่เยอะว่ามีเคล็ดลับอะไรดีก็ Exo นั่นเอง แต่เรื่องราวของผลิตภัณฑ์เนี่ยผมประทับใจตัวหนึ่งสุดๆเลยครับ ก็คือเรื่องราวของ Umi ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็คือตัว Umi เนี่ยช่วยเรื่องของคุณพ่อผม ซึ่งมีปัญหาน้ำตาลในเลือดนะครับสูงเป็นเบาหวานนะครับ ทานนะครับแล้วน้ำตาลลงมาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ วันครับ แล้วก็น้องสาวผมเป็นโรคธาลัสซีเมียนะครับ ก็ต้องให้เลือดทุกสามอาทิตย์ แต่ทานเอเจลไปสุขภาพดีขึ้นไม่ค่อยป่วย แล้วก็ยืดอายุการให้เลือดได้นะครับเป็น สี่หรือห้าอาทิตย์ได้ในบางครั้งด้วย ผมประทับใจ Umi ของเอเจลและ Exo มากๆเลยครับ
ก็แสดงว่าผลิตภัณฑ์ของเอเจลเรานี่สุดยอดใช่ไหมคะไดมอนด์โจ
สุดยอดมากๆครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะไดมอนด์โจ
ครับมากครับ
ขอบคุณค่ะ